ครับเราก็ เข้ามาโรงเรียนบ้านตะเคียนสำนักเขตพื้นที่การศึกษา สุรินทร์เขตสามนะครับผม เข้ามาดู กระถางที่ท่านอาจารย์เที่ยงเกศระว่าจะให้มาดูวิธีการทำกระถางนะครับผม เราก็จะเข้ามาดูครับผมโอ้โหเข้ามาเลยก็เห็นเลยครับผม ก่อนที่จะไปดูท่านอาจารย์ ครับดูครับโอ้โหท่านมีแนวคิดดีๆนะครับผม ที่โรงเรียนนะครับผมโอ้โห ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ สุดยอดครับผมแนวคิดนี้ของท่านอาจารย์เที่ยงเกศโสระผมที่โรงเรียนบ้านตะเคียนของเรา โอ้แล้วครับมองเห็นแล้วครับ แวบๆแล้วครับ นู่นครับนู่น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 ครับ โอ้โห นู่นครับเห็นไหมครับ โอ้นู่นครับอยู่ตั้งไกลแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ เจอท่านอาจารย์เที่ยงครับผมไปเลยครับ ครับเรามาดูวิธีการงัดยางของอาจารย์เที่ยงนะครับ มีสูตรนะครับ แต่ทำไมไม่ใส่สูตรล่ะครับอาจารย์
นะ
อันนี้เป็นการงัดยางของอาจารย์เที่ยงเกศโสระครับผม งัดทำอะไรครับอาจารย์
ทำกระถาง
โอ้โห
ต้นไม้ในโรงเรียน
ทำกระถางไว้ใช้ในโรงเรียนครับ
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผม
ให้ของที่
ตามหลักพอเพียงใช่ไหมครับอาจารย์
ตามหลักพอเพียง ดีกว่า
ปลูกต้นไม้ป่ะครับ
ปลูกต้นไม้ปลูกผักพืชผักสวนครัวได้หมด
ครัวรั้วกินได้
ตามรอยพ่อหลวง
ในตามรอยพ่อหลวงครับผม ท่านอาจารย์เที่ยง ท่าน บอกครับผมตามรอยพ่อหลวง โอ้ฝีมือมากๆเลยครับเนี่ย ถ้าไม่งัดไอ้ตัวอื่นนี่ สงสัยตัวนี้น่าจะเร็วเนาะครับอาจารย์เนาะ แสดงว่าปวดแขนแล้วมั้งผมว่านี่ งัดไปตั้งหลายล้อเลยนี่
อืมมาเตอร์สโรยตุ๊
เราต้องจุ่มน้ำเพื่ออะไรครับอาจารย์
มันลื่น
ให้มันลื่นเนาะครับเนาะ
อย่าให้มันเหนียว
อย่าให้มันเหนียวครับโอ้โห
ถ้าไม่จุ่มน้ำมันจะฟืด
โอ้โหแรงดีมากเลยครับอาจารย์
เมียคุณ
มือโพงแล้วผมว่าเลย ครับผมอย่าลืมเอาสูตร สูตรนี้ของอาจารย์เที่ยงเกษระไปใช้นะครับผม ที่โรงเรียนมัตตะเคียน ของเรานะครับผมเน้น ตามรอยพ่อครับผม เน้นเศรษฐกิจพอเพียงครับผม วิถีแห่งความพอเพียงครับ เพื่อปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ ปลูกผักสวนครัวในกระถาง ล้อนะครับผม อาจารย์มีแนวคิดมาจากไหนครับอาจารย์ ท่านอาจารย์ครับผม ท่านอาจารย์มีแนวคิดนี้มาจากไหนครับผม
ก็ เห็นล้อรถเขา
ไม่ได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช้ประโยชน์แต่ก่อนก็นำมาใช้เป็น
ก็เลยโอ
พี บีแอล
้ถือถือโอกาสนี้เอามาทำเป็น
ดีกว่าจะเผาทิ้ง
ล้อกระถาง สุดยอดเลยครับอาจารย์
ดีกว่าจะเผาทิ้ง
ครับ
ทำลายชั้นบรรยากาศด้วย
ครับครับ เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวท่านอาจารย์ท่านก็จะงัด ล้อให้ดูนะครับผม
โอ้ยอย่าใส่ขี้ท้อ
<laughs> ขาดแล้วครับโอ้โห ปัดมีดคมมากเลยครับนี่ มีดมีดนี่มีดนี่อาจารย์ทุบเองเลยป่ะครับ
สั่งเอา
อ๋อมีดสั่งเอาครับ
ทุบเองไม่เป็นหรอก
กระถางปลูก
เฮ้ย
ผักผม
มาพลิกไอ้กูแน่น
มามางานก่อนมางานก่อน
โอ้ย
สิงสิงมางานก่อนสิง
เห็ดเป็น
ราบอกนะ
ครับ พอดีอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านปวดแขนเลยให้สิงมางัดดูก่อนสิงมางัดก่อน้
โอ ตา
เร็วเร็วเร็วจอดรถก่อน ครับผมดูอาจารย์จะพลิกแล้วครับ พับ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  พับ สิงไปเหยียบให้เราอีกครั้งหนึ่ง ผมว่ายางมันแข็งครับอาจารย์
ยางมันแตกนี่นะ
เอามันแตก
ยางแตกก็หาหมอเย็บสิครับอาจารย์ สิงไปเหยียบใส่เหล้าจอดรถ
ได้แล้วเลย
ได้แล้วครับ
มือซะอย่าง
โอ้โห ฝีมืออาจารย์ครับตัวที่
นาพลานามัยสุข
เรียบร้อยครับเฮ้ยใช้เวลาไม่กี่นาทีครับ ฝีมือครับ ดูครับผมตัวที่เสร็จไปก่อน อันนี้ปลูก
รวมศูนย์พัฒนาของสังคม
ปลูกผัก สุดยอดเลยครับอาจารย์
สัมมาอา
ร้อย
ชา
ผมว่าน่าจะมี
ยาคุณธรรม
ใครเอาไปทำเป็นตัวอย่างนะครับอาจารย์ดูจากคลิปนี้แล้ว
ด้วยความพีมีวินัย
ดีก็ดี ไม่หวงเอาไปเลย
ไปชื่นชม
ไม่หวงใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นแหล่งบ่มเพาะความดีคุณธรรม ขาวแดงสีแสงธรรมนำส่อง ตามคันลองคุณธรรมนำศักดิ์ศรี วิถีพุทธพุทธธรรมนำความดี
นี่คือล้อที่เสร็จแล้วครับผม
ประวัติมา
ท่านอาจารย์แกก็จะโชว์อีก
ชาวตะเคียน
โชว์อีกรอบครับ อันนี้อาจารย์จะงัดเลยป่ะครับ
บ้านตะเคียนภาคเพียรเรียนก้าวหน้า พัฒนาพลานามัยสุขสมบูรณ์
แล้ว
คุณธรรมจัญญาพาเพิ่มพู
ทีนี้ยางมันแข็งครับผมว่าน่าจะ
นศูนย์พัฒนาของสัง
แข็งมาก ทำไอ้ล้อผักสวนครัวครับ
ว่างว่างว่าง
อย่าลืมนำแนวคิดของท่านอาจารย์เที่ยงเกียรติสุระไปใช้นะครับผม เพราะว่า ท่านเป็นนักพัฒนาดีเด่นของโรงเรียนบ้านตะเคียนนะครับนี่
ไหนยืนเดียว
ท่าน
กัน
ว่าจะเอาไปปลูก ผัก ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ครับ ในวงล้อ
นัดผู้เดียวเลยเฮ้ย
เพลง
อันนี้
อายุโดน
ดูดิครับดูลูกศิษย์ของท่านมาให้กำลังใจกันเยอะเลยครับเฮ้ย
มึงนี่
ดูดูดู
เออต่อไปเหยียบตัวนี้ เหยียบสองข้าง
อ่ามามาปิดมาไปไปไปช่วยหน่อยเร็วได้ออกกล้องหน่อยเร็ว
เหยียบเยอะเลย หันหน้าไปพี่หันหน้าไปพี่
ดูครับพอดีท่านอาจารย์เที่ยงก็
หันหน้าไปพี่
ให้คำแนะนำกับลูกศิษย์ครับ
อยู่นี่อยู่นี่
เพื่อที่จะได้
อยู่นี่
เป็นเรี่ยวเป็นแรงในการทำ รั้วกระถางครับ อ๋อ
โอ้ยเอาลงไง
เอาเอาเอา ดูอาจารย์ดูอาจารย์เที่ยงดูอาจารย์เที่ยงเอาเอาปุ๊บงัดช่วยแกหน่อยเร็ว
มาแล้ว
เรียบร้อย
อ่า อ่า
โอ้โหอันนี้ไปปลูก
เอา เอาเลย
ปลูกไอ้
เหยียบเลย
ผักบุ้งเลยไปไป
เหยียบ
เรียบร้อยเสร็จไปแล้วอีกอันหนึ่งครับ
จับอีกเอียงข้างหนึ่งดิยกขึ้น อ่า ยังไม่ปรบมืออีก
โอ้ <laughs> เอา
การมาช่วยวะ
เอาช่วยกันช่วยกันแล้วช่วยกันแล้ว
เฮ้ยมีอะไรอันตัว
ดูดูดูคนละอันคนละอันแล้ว
ใครของเธอเสียบเข้า
ของใครของเธอ
วางตัวนี้ ยกตัวนี้ออก เสียบเข้าดิเสียบเข้าเสียบ
ครับก็อย่าลืมเอาแนวคิดของท่านอาจารย์เที่ยงไป ใช้
เดี๋ยวดันเขาลึกอีกหน่อยนะ
เป็นกระถาง เป็นกระถางปลูกผักผักบุ้งผักอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตามที่ชอบเลยครับผม
ลงเลย เห็นไหม
เอายืนทำไมเนี่ยทำไมไม่ช่วยกันนี่ เร็วเร็วเร็ว
ทำใกล้ๆแน่หน่อยนึง
อันจังไรที่
อ่าสิบนาทีพอดูอีกล้อหนึ่ง เพื่อ
ว่านขึ้นเอาลงอะไรที
ลงก่อน
อะไร
ลงตะเกียงไหมกูได้เอาลงอ่ะ
ตะเกียวนะ
เอ๊ะ
เออไปไปสเบ็ดดิ ได้ใจตัวอบเบ็ดกลมไหม
โอ้ได้ลายแล้วเนาะ
เออว่านนี่
อีก
เขาเขาเปิดเบิ่งเนาะ
เฮ้ยไม่ช่วยจับหรอ
ได้ต้นใหญ่บ่
ใครเกินไป
หรือว่าต้นไหนต้นสมัย
ทำนี่ทำนี่ทำนี่
ไปใส่อยู่บนไหน
ฮะ
ใส่อยู่บนไหน
ใส่ในสระ อ้าวเกือบแล้วเกือบไปแล้วครับอาจารย์เกือบไปแล้วครับ อาจารย์เอาอาจารย์ติวอีกอาจารย์ติวอีก
ช่วยจับมันหน่อย
เอาช่วยจับเร็วช่วยจับเร็ว
เออ ไปนี่มันล้อมันต้องจับอีก
อันนี้คือ นี่อันนี้นี่อันนี้นี่ง่ายง่ายง่าย
เดี๋ยว
อันนี้คือตัวสำเร็จครับผม อันนี้จะทำสีนะครับอาจารย์ อันนี้พ่นสีไหมครับนี่
พ่นได้เลย
โอ้โห ความต้องการผมทำสีทาสีทำเป็นสีอะไรก็ได้ผม วันนี้ผมก็
เฮ้ย
มานำเสนอผลงานการทำล้อ ปลูกผักสวนครัวของท่านอาจารย์เที่ยงเกศละที่โรงเรียนบ้านตะเคียนนะครับผม ท่านจะได้ไป ปลูกผักแล้วก็เป็นแนวคิดให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้มาทำเป็นตัวอย่างครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เที่ยง เป็นอย่างมากเลยนะครับผมที่ได้ ให้มาถ่ายแนวความรู้ความคิดเกี่ยวกับการงัดยางนะครับผม เพื่อที่จะได้นำไป ทำเป็นตัวอย่าง
นี่ครับ
เหยียบตรงนี้เหยียบ
ดูครับ
เหยียบยางตัวนี้นิดหนึ่ง
ได้ออกกำลังกายด้วยครับ
เหยียบหันหน้ามานี้
เหงื่อออก
เหยียบตรงมันโนโน่น่ะ เออ เหยียบโยกเอา
อ่าก็ถือว่าลูกศิษย์ก็ได้ทำแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับผมในการงัดยาง
是是上面
ดึงด้านนี้
是上面
เหยียบตรงนี้เหยียบข้างๆมา
เอีย ไปเอีย
วันนี้ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เที่ยงเกียรติโสระ โรงเรียนบ้านตะเคียนนะครับผมอาจารย์ชำนาญการพิเศษนะครับผม ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผมที่ได้เกียรติให้มาถ่าย ล้อ กระถางปลูกผักสวนครัวนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
อ่า
ไปเรื่อยไปเรื่อย
อ่า
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เที่ยงเป็นอย่างมากนะครับผมที่ได้ มาถ่ายและก็ได้แนวคิดนะครับผมก็ขอบคุณครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณครับ โอ้ยเมื่อย ไอ้หันมายืน